ครับขบวนสองห้าแปดครับ
ขบวนสองห้าแปดครับ สองโมงห้าสิบเก้านาทีครับตอนนี้ก็ลงครับ ครับ เดี๋ยวแจ้งเตือนทางก็ลงครับ
สองโมงห้าสิบเก้านะครับ ครับคือการอูทองครับลงแล้ว ครับลงครับ ครับสองคาน
นะครับรถจาก Alsthom ครับวิ่งมาครับ
กำลังเร่งเครื่องมาครับรถจาก Alsthom ครับก็เรียบร้อยครับ
ลงเรียบร้อยครับวิ่งฝั่งครับ
เรามาดูหมายเลขครับ ครับ เครื่องเดิมครับ PIESTICK
นะครับรถจาก Alsthom นะครับ มาส้มมาแต่ไกลครับมาดูกันครับ
เป็นเครื่องเดิมแน่นอนครับ ดูหมายเลขนะครับ ครับเร่งมาอย่าง รวดเร็วนะครับ
ซ่อมครับตอนนี้เป็นเวลา สองไปสามโมงตรงครับ
ครับ สี่สี่หนึ่งแปดนะครับ เร่งเครื่องมาดังเลย
แปดครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้โห
น้อง
คือการขึ้นเรียบร้อยครับ
ไม่อยากขึ้น
ผ่านคือการอูทองครับ
ครับ
ไปทางธนบุรีนะครับ
ตอนนี้รถสองห้าเก้าครับสอง
ตามด้วยสองห้าเก้าครับ
เออ